เล่นแล้วเหรอน้องงง
มีคนเล่นฝั่งอันนี้ไหมเนี่ยฝั่งทางรถไฟ
เว้ย KOD ไอ้สัตว์มีอะไรป้า เว้ยโดนพวกกูตีแตกไปจำได้ป้าไอ้น้อง KOD ไอ้โหล เฮ้ย KOD เอ้ย เว้ยโดนพวกกูตีแตก KOD คือไอ้ไหวป้าป่า เว้ย จำได้ป้าที่สตาร์โดนพวกกูตีแตกจำได้ป้าไอ้น้องช่วย เหลือนอย่างวะคุณอ่ะ เว้ยเอาป้า ยิงกูดิคุยยิงกูดิคุยกูไม่ยิงด้วย
ไอ้ฟอนต์มันเก่าป้ายเขียวแล้ว
เปลืองสายตาว่ะน้องยิงกูดิคุยยิงกูดิคุยยิงกูดิน้อง เว้ยตาเอาป้า เสี่ยว กูชนด้วยมีปัญหาป่ะน้องเอาป้า กับกูชีวิตจริงได้นะแค่นั้นเลย เฮ้ยกูเซตฟอร์สป่ะ เฮ้ยกูเซตไหนวะน้องกูเซตนี้ป่ะอันนี้เซตกูป่ะน้องอันนี้เซตกูป่ะน้อง เซตกูป่ะวะโดนดิเซียวโอ้โหแม่งโอ้เหลือนจัด KOD ชนทำไมครับ
เซตสองลงเลยเซตสองลงเลยเซตสองลงเลย
ไอ้เหี้ยจูดี้มึงฟรีมึงฟรี
ลง ไม่จับตัวบนรถตายใครได้ตบไม่ต้องทำบ้าน
ตกมาได้ตกมาฝั่งคุกฝั่งคุกฝั่งคุก
ทำกลางไฟนะกูโดนทำกลางไฟ
แตกเลยเราแตกอย่างไวเลยคุยเยสมา
บอลนะกลางไฟไม่ต้องกดบอลนะ
เว้ยโดนกูตีแตกจำได้ป้าคือดีคุยโดนกูตีแตกไปรอบนึงสาดจอกเอ้ย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาไม่ทำบ้านไม่ทำบ้านถือศพได้เลยถือศพได้เลย
มาดีเซียว
ตาหนึ่งเขาตาหนึ่ง
มาดีเซียว
ตายเพื่อนตายเยอะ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 
เซียวโดนนี่
โดนกันด้วยปัด
ตรงนี้
จัดโปโลกันจัดโปจัดโป
โดนดิ
ปืนเขาปืนเขาปืนเขามาได้
โดนดิคุยตายดิเฮียจอกเอ้ย
เฮ้ยฝั่งนะคุกเขา
มึงจะแตกป้ารอบนี้มึงจะแตกป้ากูถามมึงจะแตกอีกไหม
ต้องแลกบ้านนะเว้ยต้องแลกบ้านกักศพนะเว้ยฝั่งนะคุกเขาเต็มเลย
แลกบ้าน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 
ต้องแลกบ้านกักศพนะเว้ย
แลกบ้านหน่อยไปแลกบ้านหน่อยแลกบ้านหน่อยเพื่อน
ตายดิเฮียกระจอก
ถือศพดันมา เขาเจอบ้านเขา
บ้านเขาเร็ว
บ้านเขาทะลุยีพีแดงเลยทะลุมาทะลุมา
ต้องมาเล่นบ้านเขานะต้องมาเล่นบ้านเขานะ
ปืนมาบ้านเขาหมดเลยปืน
รับตรงกลางด้วย
วินมาตั้มตัวหลังวินหลังวิน
ด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันเอาออกไปฝั่งบ้านเรานะขวานะคุก
โวยโดนดิเสี่ยวไอ้เฮีย
ว่ายีพีหลังบ้านเขาหมดเลยว่ายีพีหลังบ้านเขาหมดเลย
ไฟเขาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดนกลืนอ่ะน้องเฮ้ยทำไมโดนกลืนอ่ะเฮ้ยโดนกลืนได้ไงอ่ะเฮ้ย โดนดิควยเสี่ยว
บอกแล้วบอกแล้ว
ไฟยิงไฟตกกลางรับตกกลางด้วย
มีตัวตก
ร้องดิเฮียมึงร้องดิ
ยิงให้พี่ผมยิงให้เอ้ยผมชนให้
ไอ้ตรงกลางยิงให้หน่อยเพื่อน
ร้องดิ
ตรงบ้านเราตรงบ้านเราไป
เออเอาศพไปดิดิวล้อเอาศพไปดิคุย
ตอนนั้นมันไม่ได้ใส่นาโนนะ มันเราใส่นาโน
ชุบบอลระวังชุบบอล
ไอเสี่ยวโจ๊กไอเฮียมันนี่มา เฮียมึงเหลี่ยม
เลี้ยงเพื่อนตรงกลางหน่อย
มึงเหลี่ยมอ่ะฮะ
สวยครับสวยครับสวยครับเอามันเลยอย่าให้มันตื่นขึ้นมา
ไอเฮียฟอสมึงทำทำไมเนี่ยมึงแค้นกูเหรอ โอ้ยฟอสน้องให้อภัยได้แล้วเมื่อวานพี่ทำเองแรงไปหน่อย
ตีเราเมื่อวาน
เอออย่าแค้นดิน้องให้อภัยกันได้แล้วน้องชาย
พี่เอาขึ้นมาหน้าคุกมา
โดนดิเสี่ยวโดนกูดิเสี่ยว
กลับให้กลับมากลับให้กลับมาเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายในมือเขาหน่อย
อะไรเฮียมึงจะเอาเพื่อนกูไปไหนเฮียแกงแตก
เขามาหลังบ้านเขามาหลังบ้านคนนึงเขามาหลังบ้านคนนึงหน่อยดิ
ไม่ต้องดันมั่วนะค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆเดินทีละนิดค่อยเดินทีละนิด
โอ้ยสูสีจัดเลยสูสีจัดเลยคุยไม่เท่าไหร่นี่มา เสียไม่ได้แม่งไม่เท่าไหร่นี่หว่าน้อง
ยิงให้ฟอสรอรอรอไม่ต้องรีบฟอสไม่ต้องรีบ
คุยโดนกูตีแก๊งแตกคุยน่าสมเพชเนาะเอาศพไปดิน้องเฮ้ยตรงนี้กูได้หมดนะตรงนี้กูได้หมดนะกูบอกเลยตรงนี้กูเอาหมดนะ
ปืนหน่อยช่วยปืนหน่อย
ตายหมดเลยตายหมดเลย
ตรงนี้กูรู้นะ อ่ะฮะกูรู้
ไอ้ชูเพื่อน
หรือก็เฮียแล้วฮัลโหลน้องเอ้ยกูโดน น้อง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 โอ้โหยาวเลยหนองฟางเลยทีนี้โอ้โห มองหน่อยมองหน่อยเอ้ยมองเทียวเทียวมองพี่หน่อยน้องเอ้ยมองหน่อย เอ้ยน้องน้อง
ตายหมดเลย
เอ้ยสวยน้องตัวนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
ตายโคตรเยอะเลยว่ะ
สวยน้องเออลื้อดิน้องสวยดิโดนลูกกระจอกคุณหน่อยคุย สวยน้อง
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
เจ๋วว่ะ
สีจัดเลยกู
เฮียฝีมือมันสูสีกันนะแม่งมันว่ะแม่งมันแบบไฟนานว่ะเฮียไฟนานว่ะชอบว่ะเงี้ย
ไอ้ปีนหน่อยปีนหน่อย
หลังไอ้วินไอ้วินหลังไอ้วินวินรถไอ้วินไอ้วินหลังมึงไงเห็นมั้งหมดมันต้อง
เค้กไม่ให้เค้ก
ว่าตรงนี้ ตรงนี้กูเหมาหมดแค่นั้นน่ะสัตว์นี่มา
รถไล่ปืนเขาหน่อยปืนรถไล่ปืนรถไล่
โดนดิโดนสองดิตรงนี้โดนกูสองโดนกูอีกโดนกูอีกที่โดนกูอีก
ข้างหลังได้ไหมเพื่อน ข้างหลังไหนคำ
ตรงนี้กูเอาหมดสามตัวกูเอาหมดกูเอาหมด
ถือศพติดมือหน่อยดิถือศพติดมือหน่อยดิ
เฮ้ยบางกูนะศพตรงกลางเยอะมากเพื่อนขอคนละไม้คนละมือได้ไหม
ศพหน่อยถือศพหน่อยกระจายศพหน่อย
ระวังชุบอระวังชุบอ
ยิงตรงรถไฟหน่อยพี่
รถไฟ
เดี๋ยวพุ่มเดี๋ยวพุ่ม
ไอ้เหี้ยเขาลี
ระยะหน่อยระวังชุบอปืนระยะหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันโดนหัวได้ไงอ่ะ กูไม่ได้วิ่งหันหน้าให้มันเลยนะกูวิ่งหันหลังไอ้เหี้ยมันโดนได้ไงคุยเอ้ยเฮ้ยชุบหน่อยดิเฮ้ยโอ้เพื่อนมันอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย ตรงนี้กูจะเหมาไอ้เหี้ยไม่งโอ้ยกูไม่ได้หันหน้าให้มึงเลยนะไอ้คุยขี้หลังกูไอ้เสี่ยวเอ้ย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 
ไอ้ผมหนีไปตายหน้าคุกนะ มันจะได้อุ้มไม่ได้ ผมหนีไปตายหน้าคุกนะ
ไอ้นี่เลื้อนอีก แม่งเอ้ย เฮ้ยสวยน้องสวยน้องกู้หน่อยกู้หน่อยอันนี้ระดับหัวแก๊งเฮ้ยสวยน้องน้องน้อง Come on come on come on มามามา come on come on สุดรออยู่ตรงนี้ไอ้น้องสาว เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าดึงนี่ดึงอุ้ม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 ชุบชุบไม่ต้องอุ้มชุบ
เอาเพื่อนก่อน
ชุบชุบ ชุบดิ
ทางเอาเพื่อนก่อน
ชุบชุบน้องชุบฟัง
พี่ผมว่ากดชุบได้เลยพี่
ชุบ
คามือเลย
น้อง
พี่ก็ชุบคามือเลย
สวยนี่เจอต๊อดกูหน่อย
เฮ้ยเอาศพไม่ติดว่ะ
ชุบ
เอาศพไม่ติด
ต้องรอเขารู้ก่อนใช่ต้องรอเขารู้ก่อนพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
ได้
เออ แต่น้องตายแล้วน้องชุบเลยน้อง สวยขอ
แฟนหรือเปล่าวะ
ขอแม่นๆนะขอแม่นๆนะน้อง
ไม่ติดสักศพเลย ไม่รู้ ยิงตรงทางนะไม่รู้ศพไหนเกิดศพเขาเกิดไอ้เหี้ย
นั่นไงโอ้โหบันเทิงเลยครับที่นี้ โอ้โหยังนะ แต่น้องซุปบอลสวยเดี๋ยวพี่โชว์เอง
ไม่แตกว่ะ
โอ้ตอดซ้ำเป็นเปล่าวะ โอ้
เอาศพตรง
โอ้ตอดเวงนะน้อง
อย่าแยกกันดิ
ไฟเกียร์นะไฟเกียร์นะไฟเกียร์นะ
โอ้นี่ไม่น่ามีแล้วละ โอ้ป่วยมันกลืนแล้วว่ะไอ้เหี้ยมาตายช็อตท้ายแม่ง
ใครมีศพกลับมากลางไฟได้ป่ะจะได้ไม่ต้องแบบว่า
เต็มว่ะป่วยไม่มันเลย
เดี๋ยวปีนให้เดี๋ยวปีนให้
ดีไฟเลยน้องมาเอาใหม่
ไม่ หารถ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 ใครไม่ทำอะไรหารถ
มีโหลมีศพบ้างตรงนี้ตรง
เครียดว่ะ
ขอรถมาเฝ้าศพตรงหน้าคุกหน่อยเพราะว่ามันอุ้มไม่ได้
พี่เด
ขอรถมาเฝ้าศพหน่อยมาเฝ้าศพให้หน่อย
ตรงขวาเนี่ยขวา
เฮ้ยเซ็งว่ะเนาะ
คนนึงตรงนี้นี่มาดิ
ต้องห่ออย่างเดียวมาเฝ้าศพให้หน่อยหน้าคุกมันอุ้มไม่ได้เฝ้าศพให้หน่อย
ห่อมันอุ้มไม่ได้นะพี่ห่อ
เราอุ้มไม่ได้ครับ
อุ้มไม่ได้หรอ
ใช่พี่ต้องเอารถชน
ต้องกดห่อใช่ไหม
แม่งโอ้โหมันวิ่งไปหน้าคุกเลยมันรู้เลยนี่ว่า
ไม่รู้มันจะตามไปหน้าคุกกัน
ที่ผมมันถือได้สองศพเนี่ย
ชุบดิชุบด้วยชุบดิ
เราจะไปโรงพยาบาลนะพี่
ศพนึงฟอส
ไอ้สี่คนนี้ให้ไปดักโรงพยาบาลปะ
เราแบ่งคนอุ้มอยู่
บอกศพชักนมได้ไหมมีศพชักนมให้พี่ไหมเอ้ยไม่ใช่พูดพี่ครับ
อ๋อ
โทษครับโทษครับโทษครับ
ศพชักนมที่อะไรวะรั่วเลย คือแกล้งเดียวกันจะอุ้มกูซะแล้ว
ผมเห็นเหมือนใครไม่รู้ว่าแก๊งเราว่าอะไรอะเมื่อไหร่มึงจะแตกเมื่อไหร่มึงจะแตกเสียไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าฟังก่อนถ้าเกิดว่าห่อหน้าคุกมันได้ไหมครับถ้าห่อเราอุ้มได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่หน้าคุกอุ้มไม่ได้เลย
เดี๋ยวคนที่ตายนะ
ต้องห่อก่อนเพื่อน
เขาจะไปเกิดโรงพยาบาลครับ
อ๋องั้นต้องไปดักโรงพยาบาลต้องดักนะ
เหมือนคนนี้
อย่างนี้มันเป็น gameplay ของเขาใช่ไหมสมมติว่าเขาจะตายแล้วเขาวิ่งไปอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ตาย
มี5 ศพอ่ะพี่
ไม่ได้
มันมี5 ศพอ่ะ
หน้าคุกมี7 ศพอ่ะแกต้องไปดักโรงพยาบาลนะเพราะมัน7 ศพเลยนะ
ได้
หวยหนีมันหมาไอ้เหี้ยแพ้แล้วหนีมันหมาไอ้สัตว์โอ้สารรูปว่ะโดนกูต่อที่โรงพยาบาลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหมอไปส่งครับเดี๋ยวหมอไปส่ง
มาพี่
7 ศพนะ7 ศพ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
โดนกูต่อที่โรงพยาบาลหวยหนีมันหมาได้ดีพวกมึงอ่ะพอจะแพ้ขึ้นมาเจอกูหน่อย โดนกูเม้มแน่อันน่ะ ดูมือเนาะ
ห่อเลยพี่ต้องห่อเลยพี่
เกสพี่เกสห่อแล้วขึ้นรถผมว่าห่อแล้วขึ้นรถผมว่า
เฮ้ยแล้วแยกกันไปพา
ใคร
ใครยิงยางรถกูวะ
ตกอยู่นี่
ใครล็อกรถวะ
ไม่มีใครจะให้ไปส่งพาไหม
โอ้เด็กโอ้เด็กโอ้เด็กเอ
พาวทรายเอ้ยไปพาวทรายได้ใช่ป่ะมีป่ะแถวทรายอ่ะ
มีไอ้นี่ขึ้นมาดิ
เค้กจัดคนไปดักโรงพยาบาลหน่อยเค้กจัดคนไปหน่อย
ไม่มีศพมาไปดักให้หมด
เราไม่ได้นับศพใช่ปะ
ไม่ได้นับเพราะว่ามันน่าจะตายหมดครับเพราะว่านี่
ของคนที่ไม่มีศพไม่ได้ถือศพ
พี่
ได้ยินผมว่า
แล้วมันจะไปโผล่โรงพยาบาลตรงไหนเหรอครับโรงพยาบาลในเมืองหรือ
โรงพยาบาลในเมืองพี่
นอกเมือง
เอ๊ะศพผมแคสอ่ะมันเป็นไรมันหายหลุดออกมืออ่ะ
พี่ตอนห่อยังครับ
ห่อไปแล้ว
ไอ้งั้นแจ้งเอ๋อเลยมันจะเอ๋อเลยครับ
มาพาวนะมาพาวโดนเลยตำรวจยิง2 ล้อแล้วน่ะ
เอ้ยไม่กดเคสหมอ
ไงอ่ะ
เดี๋ยวถ้าศพเขากลับเข้ามาพี่ตอต้องรอ
หัวหมอไง
เขากลับมาศพ
ไม่มันหายไปเลยมันหายไปเลยอ่ะ
นั่นแหละ
เว้ย
ฮัลโหลครับได้ยินผมไหมฮะไอ้
มีใครเห็นได้
ไอ้ที่โรงพยาบาล7 คนอ่ะผมก็ต้องซ่อมนะเพราะว่า เดี๋ยวมัน
เอ้ยมาช่วยเฝ้าหน่อยดิหน้าคุกเนี่ยมาช่วยเฝ้าศพหน่อย